สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คุณอยู่ในเกม Poke Saga ในวันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับโปเกมอนลับที่ GM นำเข้ามานะครับผม ซึ่งโปเกมอนตัวนี้จะไม่มีใน book หรือหนังสือที่สะสมนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นของ patch หน้านะครับผม โปเกมอนตัวนั้นก็คือซีการ์ดร่างนี้เลยนะครับผมตัวสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในการแลกชิปกันนะครับผมว่าต้องใช้อะไร เรากดมาที่ปฏิหารเลยนะครับผม เลื่อนลงมานะครับผมก็จะใช้ฟักทอง 10 ชิ้นต่อ 4 เศษนะครับ ซึ่งซีการ์ดร่างนี้ใครที่สะสมฟักทองอยู่ก็น่าสนใจเลยนะครับผม เนื่องจากมันเป็นโปเกมอนที่ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูใน book นะครับผมว่ามันไม่มีจริงๆนะครับ เรากดเข้ามาที่ book เลยนะครับผม เลื่อนดูนะครับ จะไม่เจอเลยนะครับผม เนื่องจากมันเป็นโปเกมอนที่เหมือน GM ทำหลุดออกมานะครับ ส่วนรายละเอียด skill นั้นผมยังไม่รู้นะครับผม ต้องเข้าไปดูที่เซิร์ฟนอกนะครับ ส่วนใครที่รู้ก็สามารถพิมพ์บอกกันได้เลยนะครับผมว่า skill มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูในสภาพอากาศประจำวันที่ 3 เดือน 7 กันต่อเลยนะครับผม วันนี้จะมีสภาพอากาศอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นหิมะตกหนักมากมาอีกแล้วนะครับผม ช่วง 12:13 ถึง 14:13 ใครที่ไม่ทันจับพวกนกวายฟรีเซอร์และไฟเยอร์นะครับผมก็มาจับในของวันนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอีกสภาพอากาศก็จะเป็นหิมะตกหนักนะครับผมช่วง 21:01 ถึง 23:01 นะครับ เรามาดูในเขตจับระดับต่ำกันเลยนะครับ มาที่สภาพอากาศหิมะตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เรามาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักมากเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย มาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยนะครับ ลงมาที่สภาพอากาศหิมะตกหนักกันเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เรามาดูในส่วนสภาพอากาศหิมะตกหนักมากกันเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย